ขนมถังแตกมาแล้ว จอดหน่อย
ถังแตกไม่ได้ยินจะเข้าไปคลองนู้นละ
จอดหน่อยจอดหน่อย รอตั้งนานนะ <laughs> เขาอันนี้ขายดีนะ ขายดีก็ดีใจด้วย ถังแตกขายยังไงคะ ถังแตกอันนึงโรตีขายยังไงเอ่ย อ๋อเท่ากันเลยนะ ถังแตกหนึ่งโรตีสอง หนูขอถ่ายวิธีทำนะคะ
พอดีแม่ค้าขูดมะพร้าวอยู่เลยไม่ได้ทำให้ดู ไม่เป็นไรงั้นดูของข้างๆเตาไปก่อนแล้วกัน ได้ยินเสียงแตรคุณลุงตั้งนาน มานั่งรอแล้วก็ขึ้นบ้านแล้วก็มานั่งรอใหม่
วันนี้วันหยุดด้วยขายดีเนาะ
ต้องดูวิธีทำได้ยินเสียงขูดมะพร้าวก็รู้แล้วเขาใช้มะพร้าวมาขูดจริงๆ โรตีเขาทำมาแล้วแต่ว่าขนมถังแตกอะทำกันใหม่ๆ ได้ของมายังอุ่นๆอยู่เลย เพราะตากแดดหรือเปล่า
อ้าวแลกกัน ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปแล้ววิธีทำล่ะทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเข้าไปในคลองไหมคะ อ๋อ ถ้าเกิดไม่ได้ตอนนี้ก็อดเลย
คุณลุงไปแล้วอ่ะเสียดายจังเลยไม่ได้วิธีทำเลยอ่ะทำไมเมื่อกี้ไม่ขอสูตรแป้งคุณลุงเขาล่ะไม่เป็นไรพรุ่งนี้มานั่งรอใหม่พูดแล้วต้องทำด้วยนะแม่ดูขนมถังแตกกันดีกว่า
ขนมถังแตกมาแล้วมาดูของกัน ดูแนวข้างในจะเป็นมะพร้าวกับน้ำตาลแล้วก็งาดำ
ยินเสียงแต่คุณลุงไหมไปแล้วยังบีบอยู่เลยขนมถังแตกคุณลุงยังอุ่นอยู่เลยค่ะแหม่มกัดไปคำหนึ่งแล้วอร่อยดีได้รสสัมผัสของแป้งมะพร้าวน้ำตาลคลุกกับงาดำขนมถังแตกคุณลุงอ่ะชิ้นละสิบห้าบาทชิ้นไม่เล็กนะคะตอนที่แหม่มได้กินเนี่ยเวลาเกือบบ่ายโมงอยู่คลองแถววัดพรหมรินทร์เนี่ยเดี๋ยวก็ได้กิน
ใช่